ออกแล้ว
พี่ทาก็ออก
ครับปีหน้าออกหน่อยนะ
ได้แก่สีฟ้า
เอาต้นไหนอีก
โอ้พี่เป็นอันคอซึ่งจังไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะต้นที่ตัดเบิดแล้วนั่น
ยี่สิบห้าเฮ้ยมันอาจสิบกรอบเนี่ยมันมันคนละรสชาติ
โอ้ให้ผิวสวย
จันแม่ได้หาสิประมาณหาโล
จุดผมไปมันบ่
เม็ดจูนนั่นล่ะ
อ๋อ
ของทนายค่ะ
ออกแล้ว
พี่ทาก็ออก
ครับปีหน้าออกหน่อยนะ
ได้แก่สีฟ้า
เอาต้นไหนอีก
โอ้พี่เป็นอันคอซึ่งจังไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะต้นที่ตัดเบิดแล้วนั่น
ยี่สิบห้าเฮ้ยมันอาจสิบกรอบเนี่ยมันมันคนละรสชาติ
โอ้ให้ผิวสวย
จันแม่ได้หาสิประมาณหาโล
จุดผมไปมันบ่
เม็ดจูนนั่นล่ะ
อ๋อ
ของทนายค่ะ